มาแล้วแล้วกับข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวนำยายเฉิด
ยายจง ซุมื้อนี่บ่ธรรมดานี่ กินน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพุ้นบ่
เออ อายุหลายแล้วก็รู้จักดูแลสุขภาพซั่นตั๊ว
โอ้ ข้อยเห็นตั้งแต่พ่อใหญ่ม่อนพ่อใหญ่ดิดกิน เจ้าก็ดูแลสุขภาพดีนี่
เออ กินแล้วก็เวลาว่างยายก็ออกกำลังกาย เอ็กเซอร์ไซส์นำพุ้นเด้
ว่าอยู่
สั่งมากิน
เบิ่งอยู่คือจั่งมีน้ำมีนวล สีสันเปล่งปอกเปล่งปัง ปานสาวส่ำน้อยพุ้นเนาะเจ้านี่
ซั่นตั๊ว สั่งมากินในตู้นั่นก็ได้
เออ
นำบุญมาพันดวง
บ่
0856471234 เขาส่งฮอดบ้าน
ปานนั่นติ
เออ
เออ มา ของแม่นแหละเนาะเพิ่นเนาะ ไม่นานแหละ ดูแลหุ่นสุขภาพดีเข้าท่าเว้ย ว่าแต่ว่าได้หยังกิน
ลาบหมู กับแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ อันนี้กะสลัดน้ำอีนางจำปีมันเก็บมาให้
โอ้
กินกับลาบแซ่บๆ
อันนั้นเบิดนี่เอามาแต่วัดบ่
บ่
หื
ยายเซาเอาแล้วเนาะกินวัดนั่น
จักแหล้ว ซาแต่เก่าก็ว่าแม่นยายจงยายวันแหละเนาะ พากันไปวัดแล้วได้กับข้าวกับน้ำมาหลายนี่เนาะ
โอ้ย แต่กี้มันแม่นอยู่
เออ
เมื่อยเซาแล้ว
ติ
ชื่อเสียงยายมันดังแล้ว
เลยเซาบ่
ให้ผู้อื่นเขาเจ้าซะ
เออ ก็ดีได้แหละ แต่ว่ามันดีได้ยายจง เนี่ย กับข้าวกับน้ำมาแต่วัดนี่ ข้าวก้นบาตรแน่ กับข้าวกับน้ำที่พระเพิ่นกินแล้ว เพิ่นฉันแล้วเนี่ย เฮามากินต่อเฮา มันก็ได้บุญได้ทาน มันได้บุญเด้ต่อเจ้าของเด้ เออ
แต่ว่ายายมาเฮ็ดกินเอง นี่ ลาบหมูยายก็ลาบเอง แกงหน่อไม้ส้มนี่ก็แกงเอง เฮาก็แล้วฮ้อนๆอยู่นี่
เอ้า เป็นหยัง เจ้าเฮ็ดกินเองบ่นี่นะ
เออ
เอายายจง เจ้าก็เฒ่าแล้ว มีอายุแล้ว แนวอยู่แนวกินนี่ แทนที่สิให้ลูก ให้หลาน เขาพากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เจ้ากิน เป็นหยังเจ้าคือให้ไปเฮ็ดเอง
โอ้ย เขาก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่ายายบ่ให้เขาเฮ็ด
มันเป็นหยัง
เอ้า ยายอยากเฮ็ดเองเนาะ
มันบ่ถืกปากติ
บ่ว่าแต่ถืกปากแล้วถืกฮอดหู
โอ้ย เจ้าก็ได้ มันบ่แม่นเด้ยายจง คือข่อยเว้านี่หมายความว่าเนี่ย เจ้าก็มีอายุแม่นบ่ล่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มา ย่างตำนั่นตำนี่มา ก็บ่สบาย เจ็บเป็นเอ็นอุ่นอีกก็ยากแพทย์ยากหมออีก แทนที่สิให้ลูกให้หลานเฮ็ด
เอ้า ซ้ำเฮาเฮ็ดได้นี่ เฮาก็ต้องเฮ็ดเอง มันจั่งได้เอง บ่ได้ยินติพระเพิ่นเว้าเพิ่นเทศน์อยู่หั่นมื้อเช้านี่ก็เทศน์อีก
เพิ่นว่าจั่งใด
การทำบุญทำทานนี่ เฮ็ดเองมันจั่งได้เอง ผู้อื่นเฮ็ดให้เฮาบ่ได้
เออ มันก็แม่นอยู่ แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้บุญ มันก็แม่นหั่นล่ะ
มื้อเช้านี่ทำบุญยายก็ไปทำอยู่วัดแล้ว
เออ
น้ำก็หยาดแล้ว
อ้าว
จั่งว่าฟ้าวกลับมาทำทานนี่ละ
ว้าย ทำทาน
เออ
ยายจง
เอ้า
มันคนละทานนี่เดี๋ยวนี้
เอาคนละทานจั่งใด
เออ อันนั้นคือทางเป็นทางพระทางเจ้าน่ะ คือทาน เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อันนี้มันรับประทาน ก็คือกินหั่นนา มันคนละอย่าง
เอ้า คนละอย่างจั่งใด บ่เห็นบ่ยามบุญข้าวสาก บุญข้าวประดับดิน กะพาข้าวแนวกินนี่ก็ยายอยู่นำฮั้ววัดนั่น
เออ
กะทำทานคือกันตั๊ว
เอ้า ทานคือกันติ
เออ มา มา มา
เอ้า ทานกะทานกะซั่นกะ
มา มา นี่แกงฮ้อนๆ อยู่นี่ เอา
มันคือกันแม่นบ่ ทานกันนี่
เอาซ้อนคือมีอันเดียว